สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า มาพร้อมกับรถเข้าใหม่เติมสต็อกให้เพิ่มอีกหนึ่งคันนะ กับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นรถปลดระวางหน่วยงานด้วยนะคะ มือเดียวเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด เลขไมล์ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ และสีสวยสบายตาสุดๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ลองมาดูรถคันนี้ก่อน อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ เสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะนะอ่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งพาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะคะ นี่คือสีบรอนซ์นะ เหลี่ยมสันคมชัดเจนค่ะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีสะเก็ดหินหรือว่ารอยยุบรอยแตกเลยนะ สีสม่ำเสมอกันนะคะ รถไม่เคยผ่านการกลับสีหรือเปลี่ยนสีมาก่อนนะ รถมือเดียวค่ะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ และโคมไฟสภาพสวยค่ะ ไม่มีละอองน้ำเข้า ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ในชุดโครม นะเหลี่ยมสันสวยชัดเจนค่ะ ไม่มีรอยชำรุดแตกหักนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อยู่ฝั่งนี้นะคะ ซ้ายขวา ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะ แล้วก็จังหน้าโลโก้สีดำนะ และเป็นตัวไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เครื่อง พันแปดร้อย ใช้งาน สอง ระบบนะคะ ทั้งตัวน้ำมันและไฮบริดด้วย แบตเตอรี่รับประกันนานถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง นะคะอ่ะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะ สนใจใครหาอยู่หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาน้องกิ่งได้เลยตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนะ ฝั่งแก้มด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยยุบรอยหักนะ ชุดสีสม่ำเสมอ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบทุกตัวอักษร รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ล้อแม็กอลอยนะ ทูโทน สภาพสวยเดิมเลยนะคะ แล้วไม่มีรอยขูดรอยแตกรอยรูดฟุตบาทมาเลย ยางดันลอบค่ะ ดอกยางเหลือเต็มเหลือแน่นนะ ใช้งานได้อีกยาวๆอีกระยะใหญ่เลย เพราะนี่คือยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดอกยางเหลือแน่นๆนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนโช้คด้านในก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยตอก ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม รอยซีลนะคะ รอยปะต่างๆนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมของเดิมติดรถมาเลย กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับออโต้ให้ด้วยนะ และคิ้วกันศาสตร์ใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องเสียเงินใส่เพิ่มเลยนะคะ ฟิล์มก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะ ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมาเลยนะคะ ใช่อ่าช่องไฟเหลี่ยมสันสภาพสวยเดิม กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยฟรีดาวน์ได้ แต่ถ้าใครนะคะที่ใช้เงินดาวน์สูงแล้วเครดิตดี มีดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าเพชรยนต์ประวัติดีนะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเลยว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากนะ ไม่เคยมีเรทดอกเบี้ยนี้มาก่อนนะคะ น้องกิ่งกล้าการันตีได้เลย นะคะล้อแม็กด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยขูดรอยแตกนะ สภาพสวยๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมๆ เรามีการตรวจ inspection ให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ รถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ของเพชรยนต์เราไม่มีเข้ามาอยู่แล้ว ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ โลโก้ของกระจกนะคะ โตโยต้าเดิมแท้ เดิมแท้โรงงานนะคะ ทุกจุดทุกอักษรนะสวยมากคันนี้รถมือเดียวเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าต้องการฟรีดาวน์นะ รองรับได้ทุกกลุ่มอาชีพขอแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้แค่นั้นเอง และดูในส่วนของเบาะนะคะรูปรูปทรงของตัวเบาะดีไซน์ทรงเท่นะคะ เบาะมีขนาดกว้างหนังฟูๆแล้วได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งคนขับ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยแตกนะคะ ตรงกลางเขาจะมีรูระบายอากาศนะคะสำหรับใครขี้ร้อนเหงื่อเยอะนะไม่ต้องกลัวไปบาดผิวนะคะ ตัวเบาะหนังเนี่ยคือหนังเดิมติดรถมาเลยนะคอนโซลนะคะ ตรงกลางมีช่องใส่แก้วน้ำสองช่องนะคะ และเกียร์ออโต้นะ ระบบไฮบริดไม่ได้มีปัญหานะคะ คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ดูที่จอยังไม่ได้แกะฟิล์มออกเลยนะคะ นี่แอร์ระบบออโต้แยกใช้งานซ้ายขวาอีกด้วย กล้องมองหลังมีมาให้นะคะ เชื่อมต่อกับจอนะ รองรับทั้ง T-Connect นะคะ รวมถึง Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วย พวงมาลัย multifunction ปรับ control เครื่องเสียงวิทยุได้เลยนะคะ และสภาพพวงมาลัยเนี่ย ถ้ามีรอยริ้วรอยรอยถลอกนะคะ เดี๋ยวช่างเอาไปจัดการหุ้มให้ใหม่เลย และดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ แผงขอบประตูหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยำนะคะ เสาเอ็นไม่มีคดนะ เสา A เสา B สภาพสวยสภาพเดิมนะ ยางขอบประตูกระดูกงูไม่มีฉีกขาด สวยสมบูรณ์เลยคันนี้กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือรถปี สองพันยี่สิบสอง กับรุ่น Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีสวยสีเดิมค่ะ ดูแลง่ายนะคะ ภายในสีดำด้วย หัวหมอนรองคอมีมาให้ครบทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ สภาพเบาะตึงๆ แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักเลยนะคันนี้ เบาะตึงเบาะสวยค่ะ รถไม่มีกลิ่นอับกลิ่นโทรมนะ แอร์หลังมีมาสองช่องนะคะ รวมถึงสาย ยู เอส บี มีเสียบชาร์จไฟได้ถึงสองช่องเลยไม่ต้องแย่งกัน พรมหลังคาด้านบนสีดำนะคะ เป็นกำมะหยี่นะ รักษาความสะอาดได้ง่าย แล้วมาดูท้ายต่อเลยนะคะอ่ะสภาพตัวท้ายรถก็ไม่มีรอยบุบรอยชนเลยนะ แทบจะไม่เห็นร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ ท้ายไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะ โลโก้อักษรสัญลักษณ์รวมถึงไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สีแดงทับทิมโคมไฟใสๆสวยๆ ไม่มีรอยรั่วรอยแตก ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดนะคะ ติดสม่ำเสมอกันเลยนะ ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ทางเราดูแลตรวจเช็คให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ประตูท้ายปรับแบบไฟฟ้าให้นะคะ ไม่มีเสียงเวลาเปิดปิดนะ โช้คสวยๆนะคะ แบบนี้ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะว่าซื้อรถมือสองจะซื้อไปซ่อมไปนะ ซึ่งเพชรยนต์เรากล้าการันตีมาให้ขนาดนี้มีการตรวจเช็คมาให้หลายขั้นตอนแล้วยังกล้าที่จะจ้างช่างข้างนอกมาตรวจสภาพรถให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเพชรยนต์นะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ต้องจ่ายแน่นอน พื้นที่ใส่ของด้านหลังแบบกว้างนะคะ กว้างสุดเลย นะวางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ ด้านใต้เขาก็จะมีชุดซ่อมมาให้ นะแม่แรงมีมาพร้อมเครื่องมือมีมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าสนใจสุดๆเลยกับ Toyota Corolla Cross นะ เบาะปรับพับได้และเป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะไซส์ Overcross นะ ซึ่งไม่ต้องเสียเงินไปซื้อรถหลักล้านนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยใช้งานในครอบครัวได้เลยนะแถมยังรถยังได้การการันตีและคุณภาพที่ดีขนาดนี้กระจกทุกบานไม่มีรอยเปลี่ยนรอยถอด นะปรับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะพื้นที่กว้างมากสะอาดสะอ้านสุดๆนะคะเบาะไม่มีช้ำไม่มีโทรม คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยด่างรอยฉีกขาดนะคะ เนี่ยคนตัวเล็กตัวใหญ่ใช้งานได้เลยเอาไปเป็นรถส่วนตัวนะคะหรือจะเอาไปใช้งานในครอบครัวขับทำงงทำงานได้เลยกับคันนี้ จัดให้ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบสอง กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานแนะนำไซส์ Overcross ได้เลย เพราะราคาประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมาก สนใจโทรหาน้องกิ่งมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง แอดไลน์มาหาน้องกิ่งได้นะ กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดินทางมากรุงเทพ เตรียมเอกสารไว้ให้ครบนะคะ เราดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยเลย แถมยังมีบริการส่งรถสไลด์ฟรีหนึ่งกิโลร้อยอ่าหนึ่งร้อยกิโลแรกนะลองมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ